ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่อำเภอ ปากช่อง ระหว่างปากช่องกับอำเภอ มวกเหล็กครับ ปากช่องของโคราชมวกเหล็กของสระบุรี ตอนนี้ฝนตกหนักมาก วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนแปดเวลา บ่ายโมงครึ่งครับ ฝนตกถนนลื่นนะครับดูแลปลอดภัยความระวังครับ ตกมากแทบจะมองไม่เห็นนะครับ มืดตึ๊บ ฝนตกหนักทั่วไทยครับช่วงนี้ ฝนตกหนักทั่วประเทศเลยครับวันนี้ สายว่าฝนตกหนัก ก็เหมือน ทิ้งทวนอะไรประมาณนี้ หลังจากที่จะ เขาบอกว่า ผมก็สังเกตแต่ไม่ต้องเขาบอกแหละถ้าวันไหนตรงไหนฝนตกมากๆตรงนั้นจะหนาวเยอะ เหมือนลมแรงจะมาเนาะเยอะนะครับมันก็จะ แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าหนาวมากมันขึ้นอยู่กับ อายุคนเป็นละลอกละลอก ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเป็นตอนเช้าตอนนี้อยู่ที่อำเภอ กลางดง ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง โคราชบ้านเองครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนแปดครับ สวัสดีครับค่อยๆไปเด้อครับ